สวัสดีครับ ห่างหายไปโดนครับพี่น้องเอา วันนี้ก็เป็นนัดแรกนะครับเนาะ ตลาดชมพู่บุตร อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องหลังจากที่ ปิดโควิดไปประมาณห้าหกเดือนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาคึกคืนคือเก่าครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งราคาควายนำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้ราคาควายที่เป็นจังไดนะครับเนาะ ช่วงหลังนี่กระแสควายก็มาแรงครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปติดตามนำกันครับพี่น้อง ตลาดไหวแล้วมาสายน้อยมื้อนี้ นัดแรกนะครับเนาะก็ท่านในหลายวันใดก็ถือว่าคึกคืนพอสมควรครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเปิดหัวผู้น้อย ผู้น้อยเปิดหลายไหนเนาะครับเนี่ย ห้าหมื่น กล้วยจักปีเหรอครับเนี่ย สองปีกว่า เปิดไว้ห้าหมื่นครับพี่น้องความสูงเพิ่นก็ตีประมาณ ร้อยสามสิบบวกได้ปะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับพี่น้อง ร้อยสามสิบบวก ง้อผูสายเนื้อครับพี่น้องเอา อะไรไปอยากไปขุน มาจากตัวครับเนี่ย อืม เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์แปดหก สองห้าหนึ่ง หกสามห้าสี่นะครับเนาะ กล้วยยังอยู่ใส่ครับเนี่ยอยู่ใส่ก่อน อยู่มาหาครับพี่น้องเอาลองเบิ้ง เปิดไว้หาหมื่นครับพี่น้อง กล้วยสองปีกว่า ลองเบิ้ง ขอบคุณครับผม โอ้จุดนี้ขึ้นลายเลย ไปขนาด แม่ลูก แม่ลูกป่ะครับเนี่ย
แม่นครับ
ราคาหลายไหนครับ
พวกมันเจ็ดหมื่นห้าครับม่านทุกตัว
มี มียาคมนอนเนี่ย
อันนี้เนี่ยลูกมันตัวเถิกอันนี้ลูกมันกับตัวเถิก
อ๋อนี่ลูกตัวเถิกบ่
แม่นครับตัวเถิกเลย อันนี้ว่าแม่น
นี่มาแมนอ๋อนี่ลูกตัวพุ่นบ่
อันนี้ซื้อมาด้วยกัน ตัวพุ่นลูกตัวพุ่นตัวนั้นลูกตัวนั้น
อ่า อ่า
ม่านทุกผู้แม่นี่สิออกเหรอ
คมละ
ผมละเจ็ดหมื่นห้า
คมละเจ็ดหมื่นหาครับพี่น้อง เป็น
พี่ทำครับ
กล้วยใส่เกรดกลางๆนะร้อยสามสิบเนาะความสูงร้อยสามสิบหาได้ครับพี่น้อง
ร้อยสามสิบห้า นี่อ่ะพี่ นี่ไหม พี่ตั้มให้เท่าไหร่ล่ะ
อันนี้ลูก ลูกผูลูกแม่ตัวนี้
อ่าลงให้ลง
ตัวนี้ลูกผู อ๋อลูกผูมดครับพี่น้อง ลูกผูมด โอ้นี่ร้อย
อันนี้ลูกแรกครับ
อันนี้สูงแน่เนาะ
ร้อยสามหา
ร้อยสามสิบห้ากัน โคมละเจ็ดสิบห้าพี่น้องลองเบิ่ง
ว่าลูก
เอาพี่ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้อยต่ำครับ
หอยต่ำง้อกล้วยยุใส่หน่อย
ยุทธวัฒน์บุรี
ยุทธวัฒน์บุรี
เบิ่งตัวจริงได้กล้วยงามก็มี
เอาพี่น้องกล้วยงามเบิ่งกับมีไผอยากไปชมยุคคอกเนาะครับเนาะ
ตัวละสามแสน
มื้อนี้
ก็มี
ครับผม
แต่ว่าขายไปแล้วเหลือแต่หมูบ่แพง เหลือแต่หมูแสนกว่า
<laughs> อันนี้กลางๆเอาผู้ใดสนใจนะครับเนาะโคมละเจ็ดสิบห้าเนาะลูกผูเนาะ
ม่านพอม่าน
มัน
เจ็ดแปดเดือน
มันพร้อม เอา
ตัวนี้ยองละเกี่ยวเขาตัวนั้น
อืมครับผม
เรื่องพอละพันหา
อืมผู้ใดสนใจครับพี่น้องเกรดกลางๆเนาะใส่กลางๆลองโทรสอบถามเบิ้ง
ต่อรองไหนคือเก่า
ต่อรองได้เนาะ อืม พ่อไปจูงเลี้ยงบ่หนาเกียรติเนาะถือว่าใส่ได้ ลูกผูครับพี่น้องเอา
อันนี้ลูกแรกอันนั้นลูกลูกแรกกัน
ตัวนี้ลูกแรกเนาะ
ตัวนั้นก็ลูกแรกกัน
อืมเอาลองเบิ้งครับพี่น้อง เอาขอบคุณครับผม
ครับผม
นี่ของไผนอครับเนี่ย ของคนมาอยู่ อืมครับผมขอบคุณครับ ลูกผู เจ็ดหมื่นหาพ่อ
ครับเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นหาลูกผูเนาะ
ลูกผู้
ลูกคนจะเดือนละพ่อ
ลูกมัน ว่ามัน ปีเลยเนี่ย
อืม เจ็ดหมื่นห้า
บ่ป้อนถึงเนาะ
แม่ผสมอยู่ไปพ่อเนี่ย
บ่ครับ
ว่าท่านได้ผสมเนาะ เปิดไปเจ็ดสิบห้าพี่น้อง
ลูกมันบ่มันแปดเดือนหรือว่าแปดเดือนแปดเดือน
อืม
แปดเดือนแปดเดือนตัวลืมตัวเดือนเขาออก
พ่อมีเบอร์โทรป่ะพ่อ
มีครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะฮะพี่น้องสนใจนำ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สองเก้า
สองเก้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด ก็เป็นง้อเกรดกลางๆนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ง้อเกรดกลางๆ ใครสนใจก็ลอง โทรมาสอบถามเบิ้งครับพี่น้องราคาก็พอฟัง ลูกผูครับพี่น้องลูกผู ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับพ่อขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
โอ้แม่นี่คืองามครับเปิดไลน์ไหนนอนเนี่ย เท่าไหร่ครับ แสนเจ็ดท่องพ่อได้นอนเนี่ย ฮะ เทิงท่องท่องแท้ อืม ท่องจะเดือนเหรอครับเนี่ย ฮะ ท่องห้าเดือนแล้ว ความสูงมันเท่าไหร่ได้วัดเทียบครับ ร้อยสามสิบแปดครับพี่น้อง เอาเปิดไว้แสนเจ็ดครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ถือว่างามเติบอยู่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เนาะ ตาบ่แต้มมันใด <laughs> เอาพี่น้องผู้ใดสนใจครับพี่น้องงามๆ เอาไอ้ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขาเนี่ยครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
สองสองเก้า
สองสองเก้า
เก้าศูนย์ห้าศูนย์
เก้าศูนย์ห้าศูนย์ ควายเอาอยู่ใสครับผม
ที่ว่าปี
ควายอยู่ว่าปีครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจนะครับเนาะ ท้องหาเดือนแล้วท้องพอท้องแท้เนาะ เอาครับผมขอบคุณครับผม ตลาดเริ่มไหวแล้วครับพี่น้องลองเบิ้ง พอเป็นแนวทาง ก็ถือส่งโตดีนะพ่อนี่ งามงาม
เก้าเดือนแล้ว ว่าไว้ไว้มันสิบเอ็ดเดือนเด้อ แต่ว่างัวนี่เก้าเดือน
หลายใดพ่อคมเนี่ย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เปิดไว้เจ็ดสิบเก้า
เออเจ็ดหมื่นเก้าจะได้ที่เรา
ลูกผูเนาะ
ลูกกูย่างดี
ลูกเจ้าเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ลูกกูของกันอีก แม่นมาเนี่ยประมาณเก้าเดือนแล้ว
แม่ม่านหรอบ่ แม่ม่านเก้าเดือน ไม่เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าวันสิราคาพ่อฟังสิพ่อ
ค่อยก็ได้เจ้าเจ้า เจ้าสามเจ้าสี่ตัวนี้ขึ้น
อืมอืมลูกสองบ่ในท้อง
ลูกสองในท้อง
อ๋อเปิดไว้เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าเลยพ่อ เอาคือ ไม่ราคาคือถือแต่พ่อ
ถือเด้อหวย
ราคาคือถือแต่
ไปซื้อดีเลยบ่ได้มา
ความสูงร้อยสามสิบได้ไหมพ่อเนาะ
สามสิบสองว่าเขาวัดนั่นน่ะ
ร้อยสามสิบสอง ท้องจะออกแล้ว
ท้องใกล้ประมาณ
ลูกลูกภูเปิดไว้เจ็ดสิบเก้าเฮ้ยเอาพ่อฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะฮะพี่น้องมัก
นั่น
โอ้
สี่ตัวนี้ขึ้น
อ่า ในลูกสองในท้องตอนนี้ เอาพ่อฝากเบอร์โทรให้พ่อ
บอกเนี่ยกับเบอร์โทรเจ้ารถตัว
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขา
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
แปดห้าสองสาม
แปดห้าสองสาม ก็ยังใส่พ่อเนี่ย
ยโสยโส
ยโสเนาะ
ชายมูลชายมูล
โอ้ย ราคาผมฟังมาผิดเนาะ
แม่แม่
เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าแม่ท้องใกล้จะออกแล้ว เอาราคาต่อรองได้ครับพี่น้องลูกโพ อืม เอาเอาเอาครับพี่น้องลองเบิ้ง นี่พ่อไงเนี่ย เอาพ่อเปิดราคาให้พ่อ จักบาทพ่อพูดเนี่ย
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพัน อืม ความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้พ่อเนาะ สอง
ประมาณนี้ละ
สองหมื่นหกพันเด้ สองหมื่นหกพันครับพี่น้องเอา
อยากได้อยากได้
อยากได้เนาะเบอร์นำกันมาพ่อเมื่อกี้ เออเบอร์นำกันน่ะ
เบอร์กันก็ได้
ครับครับพ่อขอบคุณครับผม เอาพี่น้องนี่สองหมื่นหกพัน ประมาณนี้ครับพี่น้อง ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบห้า เอาลองเบิ้ง ไหนครับไหน เอาเอาเอาไปไป อ่าเปิดราคาได้มา ดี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  เดี๋ยวนาเห็นผมเอิญผมเลยเด้อ
ครับผม
ครับครับสิโปรโมทให้ เอาเผือกเผือก ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกวัวครับพี่
ลูกผู้
ครับผม
เอาผู้ใดสนใจกล้วยเผือกครับพี่น้อง
แม่มีทองแล้วครับผม
แม่ท้องพอใด
เพิ่นมาผสมเพียกไว้เฮือนครับ
เผือกแต่ว่าลูกซื้อพอป่ะสมคมโตป่ะ
แม่นครับพี่
คมโตครับพี่น้อง ท้องยักเดือนแล้วเนาะ
ท้อง สี่ท้องเป็นมาที่หาเดือนแล้วเด้ครับ
สี่ห้าเดือนแล้ว คมโตเนาะบ่รู้บ่รู้ซื้อเพิ่น ลูกผู้เนาะ
ครับผม
ลูกผู้ครับพี่น้อง ลูกเพิ่นก็สิมันจักปีสองปีได้บ่นี่
สิประมาณปีกว่าๆนี่แหละครับผม
ปีก็กว่าครับพี่น้อง ลูกเพิ่นก็สิ ความสูงมันร้อยร้อยยี่สิบห้าได้เนาะ
ครับผม
ลูกเพิ่น โอ้เขา ถอดแบบฉบับแม่เลยเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นก็เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นความสูงเท่าไหร่
เนี่ยก็สิประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับผม
แม่เพิ่นก็สิมันร้อยสามสิบ
นี่แน่นี่แหละครับ
บวก บวกลบสองมันร้อยสามสิบสอง
ครับผม
เอาฟังราคาเนี่ยครับผม
ตัวนี้เปิดไปแปดหมื่นหาครับ
คมเนี่ย
งานครับ
คมนี่เปิดไว้แปดหมื่นห้าครับพี่น้องเผือกเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจสายเผือกครับพี่น้องอยากไปเลี้ยง ได้ชมมีความสุข เปิดไว้แปดหมื่นห้าเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสองครับ
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสองหาครับ
หนึ่งสามสองห้า เอาเดี๋ยวไปใส่ง้อยค่อยคุณเนี่ย
สารคามครับผม
สารคาม
แมนครับ
อำเภอเมืองอำเภอไหน
อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองสารจังหวัดสารคามครับพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามเบิ้งครับพี่น้อง กล้วยเผือก นับมือหายากเนาะ
ครับ
นับมือหายากครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็เอาไปพัฒนาไว้ครับพี่น้อง กล้วยตู้เผือกตู้เนาะ
ครับ
เอิ้นเอิ้นเผือกตู้ของสิ เขาสิลง เผือกตู้ครับพี่น้อง เอา ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ เอา
ไอ้ เป็นไห้จังหวัดไหนเนี่ย
คมนี่เปิดไลฟ์ไหนครับเนี่ย
เจ็ดหมื่น
ลูกผูลูกแม่ลูกผู
ผู้ในของแม่
ลูก ท้องอีกไหมเนี่ย
เลยท้องแล้ว
ท้องแล้ว
นี่แล้วมันการขี่ได้อยู่จอยค่ะก็เห็น
เออ เปิดไว้เจ็ดสิบห้าเต้
แม่นเจ็ดห้าสูงร้อยสามสิบสองสามสาม
สูงร้อยสามสิบสองสามสิบสามประมาณนี้ครับพี่น้อง ลูกจักเดือนแล้วนะ
ลูกมันนี่บ่ลูกมันแปดเดือน
แปดเดือนเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดหมื่นห้า
สามสี่เดือนนี่นะไม่ท้อง
อืม ท้องผสมพอได้ไหมครับ
เบิ่มมันลามเลยไปบ่เดือนมา
มีใบบ่
ไปบ่เดือนมาแม่อยู่โสแม่ลืม
โอ้ยุยยุยโสบ่
แม่อยู่โส
อืม
มานัดแรกแล้วลืม
อ่า
เป็นยังบ่
ธรรมดาเนาะนัด นัดแรกกับท่านในหลายมันไหนเนาะก้อยเนาะ
แม่นแม่น
ยังหล้อมแหลมอยู่ แต่ถือก็ เป็นข่าวดีของพ่อค้าไหมครับนั่นเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็ล่อค่อยมาโดนแล้ว <laughs> จนกว่าจะเปิดสนาม เปิดไปเจ็ดสิบห้า เอาฝากเบอร์โทรนี่ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสามเจ็ดค่ะ
หนึ่งสามสามเจ็ดเนาะ ว่าอยู่ยะโสครับพี่น้อง
โสธรค่ะ
เอาลองเบิ้งผู้ใดสนใจ ผู้พุ่นไผนอกครับนั่น
จักได้
อืมเอาเอาครับมันมานมันมาน
ไปช่างรถไฟไป
ใส่นี่
ไปเดี๋ยวนะตัวรถลงไปอยู่น่ะ
นี่บ่ท้ายท้ายแล้ว ท้ายแล้วท้ายแล้ว ฮะ
คุณคุยดอนไทยไปอีกคันรถขาวขาวไง
บ่
คุยดอน
ดอน
แม่กับซี่แม่ต้องงามดิ
ดอนดอนใส่ มาไปเบิ้งไปเบิ้งได้มา
นั่นนั่นน่ะพ่อยางไปอยู่น่ะ
ใส่ควายดอนจะใส่เหรอ มาไผว่าเปิดราคาเห็นนะ เบิ้งควายดอนครับพี่น้อง อ้าอยู่ต้องรถเลย โอ้ยมันเบิ้ง มันเบิ้งบ่ได้ตัวนี้ มันบ่เห็น บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น ห้าแสนสี่ตัว มันบ่ค่อยเห็นไหม ห้าแสนสี่ตัวครับพี่น้องเอา ห้าแสนสี่ตัวค่อยดอน ทายอยู่ทั้งรถกันเลยทีเดียว ตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่บ่
แม่ครับ
สี่ตัวห้าแสน
แม่ครับ
แต่ละตัวสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่สิบห้า
สูงร้อยสี่สิบห้า งัวเขาจะใส่ยาโสบ่
แม่น ไปฟาร์มเหรอ
อ่า
อยู่ร้อยเอ็ดนี่ครับ
อยู่ละเอียด
แม่น
บ่ห้ามีคนอยากเบิ่งนะ
อยู่ร้อยเอ็ดนี่ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้เพิ่นนะ
ไม่ได้ยินเลย
เพราะว่ามันบ่เห็นไหมอยู่เทิงรถไหม ถิ่มเบอร์โทรไว้ห้าพี่น้องอยากไปเบิ่งอยู่ฟาร์มนะ
มีจะเบอร์ยินเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสามเจ็ด
หนึ่งสามสามเจ็ดฟาร์มอยู่ร้อยเอ็ดนี่บ่
แม่นครับ
อยู่อำเภอไหน
อยู่ทวัดนี่ครับ
อยู่ทวัด
แม่น
โอ้กล้วยดอนกับกล้วยหลายบ่กล้วยหลายไหมวะ
หลาย
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเนาะเฮาแบบ ขายแบบไทยรถกันเลย มันเบิ่งว่ามันมามันมาสวยแล้วมันเนี่ยกล้วยขึ้นรถหมดแล้ว อันนี้กล้วยขึ้นรถหมดแล้วใครสนใจไปเบิ่งอยู่ฟาร์มนะครับเนาะฟาร์มกับยุทธวัฒน์นี่ครับพี่น้องเอาตามเบอร์โทรเลยครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ลองโทรสอบถามเบิ่งอยู่ฟาร์มหลายตัวบ่
หลายตัวอยู่ครับ
อืม
กล้วยเถิกไง สิบกว่าตัวนะครับ
โอ้ควายหลายตัวเนี่ย เอาควายเตือควายแม่ควายไหนมีทุกรูปแบบเนาะ
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องฝุ่นนอนน้ำแล้ว โอ้ดีครับมีมีน้ำให้นอนพร้อม <laughs> เอาเอาครับเดี๋ยวไหนก็ฝาก พี่น้อง ครับผมขอบคุณครับผม เปิดสนาม มือแรกครับพี่น้อง กล้วยกับท่านในไลน์บันได โคมนี่เปิดร้านได้ครับเนี่ย
แปดสิบเจ็ดจ้ะ
แปดสิบเจ็ดแม่ลูกลูกจักเดือนแล้ว
ลูกห้าเดือนจ้ะ
พ่อใดเนาะ
พ่อของไอ้เพชรอุบลจ้ะแต่ว่าบ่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 มีใบเพราะว่าไอ้ผู้เลี้ยงเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่น
ใบเสียเต้
ขายแม่นจ้ะ
พ่อเพชรอุบลแม่เพิ่นเสื่องอีกไปครับนั่น
เรื่องจ้ะเรื่องพอให้บาทได้สองเดือนจ้ะ
พอไทยบ้านโคมโตบ่
แม่นจ้ะ
โคมโตสองเดือนเปิดไว้ แปดเท่าไหร่แปดแปดสิบเจ็ดโคมนี่แม่ลูกลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ลูกตัวแม่ แม่เพิ่นก็สูงประมาณร้อยสามสิบได้บ่
ก็เลยร้อยยี่สิบสาม
อ๋อร้อยยี่สิบสาม เบิ่งหน้าตา ร้อยยี่สิบสามครับพี่น้อง ร้อยยี่สิบสาม ท้องจะเดือนหรอกับแม่เพิ่น
ท้องสองเดือนจ้ะ
ท้องสองเดือน ลูกตัวแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เปิดไว้แปดเปิดไว้แปดสิบเจ็ดเนาะ
จ้ะ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขานะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดเจ็ดแปดง้อเอ้ยขั้วอยู่ใส่ครับ
พ่ออยู่ร้อยเอ็ดจ้ะ
อยู่อำเภอหยัง
อำเภอเมืองจ้ะ
อยู่อำเภอเมืองครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็ลอง โทรมาสอบถามเบิ่งเนาะ
กันนี่ไปเรียกหน้าประตู ไปไหนวะ
นี่ครับพี่น้องคมนี่เปิดไว้แปดสิบเจ็ด ลูกโตแม่ครับพี่น้องลูกโตแม่ ลูกมันจะเดือนหรอก่อน
ห้าเดือนจ้ะ
หาเดือนครับพี่น้องลูกหาเดือนแล้ว เอาจังไดก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับพี่น้อง เปิดสนามแรกนัดแรกก็ อาจจะท่านได้หลายบันได เอาขอบคุณได้หลายครับผม พ่อซื้อหรือจังไดเนี่ยขายไปเนี่ย
ห้าหมื่นคู่นี่
กูนี่หาหมื่น
เอออยาก
คู่นี่อยากได้หาหมื่นตัวผู้ตัวแม่ล่ะพ่อ เพื่อเถิงมัดบ่ คู่นี้อยากได้หาหมื่นครับพี่น้อง
แกะไว้ไทย
คู่นี้อยากได้หาหมื่นเอาหอยกำลังต่อต่อกันอยู่ครับพี่น้อง
ได้ห้าหมื่น
นัดต่อไปเปิดปกติป่ะครับเนี่ย อืม เอา Thongphoo channel ครับผม Thongphoo channel พ่อมีเบอร์โทรป่ะ เอาพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยให้พี่น้องเขาสนใจ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
แปดเก้าห้าหนึ่ง
แปดเก้าห้าหนึ่ง คุยจะใส่พ่อ
เอ้ยมาแต่จุดละฝากยโส
ฝากจะโสเอา คู่นี้อยากได้หาซิปที่พ่อนะ อยากได้หาซิปตัวผู้ทั้งคู่ เอาผู้ใดสนใจครับพี่น้องลองโทรมาสอบถามเบิ้ง
พ่อตัวเล็กตัวเดียว
ไพ่เป็นแนวทาง จักบาทพ่อ แม่ แม่เดียวบ่ พ่อแม่ลูก เปิดเก้าสิบห้า สูงพ่อร้อยสามสิบบ่พ่อ วัดจักเทียบบ่ ร้อยสามสิบเนาะ เปิดไว้เก้าสิบห้าแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อ โอ้ยลูกแม่ย่างดี ชม เปิดไว้เก้าสิบห้าลูกแม่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นสูงประมาณร้อยสามสิบ แม่ท้องอีกไหมพ่อเนี่ย ท้องพ่อไหน ท้องพ่อไหน
เครื่องน้ำบ้าน
อ๋อท้องผสมตัว
ผสมตัวลูกเพิ่มหมดแล้วเครื่องอะไรมันบ่น้อย
อืม
เครื่องน้ำบ้านเพิ่น
ครับ
มันจะลูกเบิ่ม อะไรหรอก ลูกดีบ่ แต่มองขายเลยหรอก ว่าแปดสิบเจ็ด
เอาพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อมีเบอร์โทรป่ะ คนอยากได้น้ำ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ แปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์
ครับ เจ็ดห้าสามห้า
เจ็ดห้าสามห้าพ่ออยู่ใส่พ่อ
อยู่ย่างตลาดครับ
อยู่ย่างตลาด อยู่ย่างตลาดครับพี่น้องเนาะเปิดไว้เก้าสิบห้าเนาะพ่อเนาะ มองเอาเลยก็ แปดสิบเจ็ดที่พ่อ แปดสิบเจ็ดมองเอาเลย ลูกเพิ่นก็ บ่ธรรมดา เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง รายได้ก็พอน่ะ
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้า ท้องบ่
สองสี่เดือน
ท้องสี่เดือนแล้วท้องพ่อใดเนาะ
ผมในบ้าน
ท้องน้ำบ้าน
ลงเฮียนพุ่นละมันมีมึงอันเอาไว้อยู่ เฮียนข่อยพุ่นละหลังเฮียนทางเฮียนไม่ยยนพุ่นละ
หกสิบห้าที่พ่อเนาะ
ครับหกสิบห้า
หกสิบห้าครับพี่น้อง รับประกันทองบ่พ่อเนี่ย ประกันทองบ่เนี่ย
ประกันอยู่
ประกันทองครับพี่น้องเปิดไว้หกสิบห้า ทองสี่เดือนเต้ ทองสี่เดือนเหรอครับ เปิดไว้หกสิบห้า วัดจักเที่ยวพ่อสูงเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ด
สามเส้นพอดีแล้ว
ได้
เกือบคนสูงเลยมันออก
เปิดไว้หกสิบห้าครับล่องทองสี่เดือนแล้ว สูงสามร้อยสามสิบเจ็ด ราคาโดยประมาณ
สองพันไป
รอดลงมา
รอดละพันหนึ่งไปขายเพิ่มมันรับกันความนี่
เออผมก็อยากซื้ออยู่แต่มันได้กัน
ได้กันว่าพ่อเอาฝากเบอร์โทรว่าพ่อ
โทษหรอก โทษพี่ครับ
เออว่าเป็นยังจะได้กันอยู่
ผมไม่ราใส่ไหม
ได้กันอยู่ดอกเนี่ย เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ตลาดไหวแล้วนะครับเนาะเอาที่ฝากไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ ชมไหมครับพี่น้องนี่ก็เป็น สนามเปิดมือแรกครับพี่น้องสนาม ชมพู่บุตร ก็เป็น ห้าหกเดือนที่ปิดไปครับเนาะ ก็เป็นมือ มือแรกที่เปิดกลับเข้ามาคือเก่า เอาครับพี่น้องยังไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ
เอานั่น ผู้สาวอะ